โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม Pokesaga นะครับ ซึ่งต่อจากที่อัดไว้คลิปก่อนหน้านี้เลยนะ ผมยังไม่ได้มารับของรางวัลนะ เดี๋ยวจะมารับให้ดูเลยครับ ว่ามันได้อะไรบ้าง แต่ผมรับ อันนี้ไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร คือตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันครับ คือไม่ได้เล่นเลย หลังจากอัปเดตมาก็เนี่ยได้ของมา แต่ถ้าเป็นตัวหลักอะผมได้มาประมาณ 5-6 พันเลยนะ เพราะว่าตัวมันเยอะ แล้ว ID ที่แล้วผมลืมสุ่มดิสกิลให้ดูด้วย แต่ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาแลกถุงรางวัล แต่ว่าผมขาดอีก230เมตรอะ มันถึงจะแลกได้20,000 เดี๋ยวไปดูก่อน โอเคเนี่ยมันต้องแลก20รอบนะ ต้องส่งทั้งหมด100ใบถึงจะได้ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาก่อนแล้วกัน ซึ่งอดีตนี้นะครับ ตัวที่มีอยู่ก็เนี่ย คือสุ่มได้เซอร์เนอร์เซอร์เนอาร์ตมา พอสุ่มได้เสร็จใช่ไหม มันมีตัวเนี้ยที่สุ่มครบ10รอบแล้วจะได้มา เดียก้า ก็เลยสุ่มมาใช้ หลักๆตอนนี้ก็คือมี อะไรวะชื่ออะไรนะ เซอร์เนอาร์ตแล้วก็เดียก้ากับไอตัวเนี้ย ลูคาริโอ ใช้3ตัวนี้อยู่นะ ซึ่งก่อนจะได้2ตัวนี้มาใช่ไหมก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้คือไม่มีแต่ตัวซับนี่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ โอ้โห แทง ทั้งนั้น แต่ skill ก็ไม่ได้อัพนะ skill ยังไม่ได้อัพเลยเพราะว่าไม่ได้เล่น ไปขอตัวไปหาเพชรก่อนแล้วกันขาดอีก220นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเพชรได้ครบ20,000ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะไปซื้อเลยนะ มันมีเวลาประมาณ3วันนะคือนับวันนี้ด้วยนะ แล้วก็อีก2วันนะ โอเค คือผมจะมาแลกวันนี้ก็เพราะว่ามันมีดิสกิลไง ผมอยากได้ดิสกิล แล้วก็ถ้าเป็นวันอื่นๆนะ มันเต็มที่อ่ะใช้เพชรแค่10,000นะครับ แค่นั้นเอง โอเคเราไปลุยกันดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะขาดอีกหนึ่งครั้งนะต้องน่าจะสุ่มอีกหนึ่งครั้งด้วย แต่เดี๋ยวค่อยไปหาเพชรแล้วกันนะถ้ามันต้องสุ่มนะ ไป มันการันตีแน่นอนครับดังไหลหนึ่งตัวแน่นอน มันจะมีสักครั้งไหมว่าที่ออกก่อนการันตีเนี่ยอยากเห็นเป็นบุญตาจริงๆว่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอ แท่มกันนั้นน่ะอีกาพ่อมดเหรอ เดินมีนานแล้วไม่รู้ครับช่างมันเถอะ รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป ซ้ำแบบรัวๆ70แล้วเนี่ย โอ้โห เป็นเกมที่ สุ่มแล้วไม่มีความตื่นเต้นเลย นอกจากจะ ถึงจังหวะที่การันตี ไม่ต้องไปหวังเลยว่าจะออกก่อนการันตี ไม่เคยได้ การันตีอย่างเนี้ยผมว่าน่าจะขาดอยู่หน่อยหนึ่งอะเนี่ยเห็นไหมขาดอยู่ประมาณ นิดนึงเกือบ100 เมตร แต่เราไม่มีส่งมาเลยแต่เดี๋ยวค่อยไปหาครับไม่น่าใช่ปัญหา ไปครั้งที่10โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โหขาด48 เมตรโคตรน่าเกลียด น่าเกลียดชิบหาย แต่ผมต้องไปหามาอีก140 เมตรอะ โอเค ได้รายได้แน่นอนอยู่แล้ว ขาดอีก110 เม็ด โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ280 เม็ดไป เฮ้ยผิด ไป ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอครับ ไป <laughs> เหี้ย คือเป็นตัวที่โคตรจะไร้ประโยชน์ บอกตรงเลยนะครับเป็นตัวห้านี่แม่งโคตรจะไร้ประโยชน์ โอ้โห ทำไมอยู่วะ แต่ก็โชคดีนะครับตัวเนี้ยคือ ID นี้แม่งยังไม่มี ใช่ตัวเนี้ย ID นี้คือยังไม่มี โอ้โหแต่แบบ อะไรอยู่วะของแบบใหม่ๆมันไม่ได้ไงวะ เซ็งเจอการันตีอย่างนี้นี่คือแบบโหปวดหัวเลยครับ ไปส่งดิสกิลมั่งดีกว่า ดูว่าดิสกิลผมมีเท่าไหร่บ้าง ผมมีแค่4อัน หิว2 สปีด1แล้วก็ป้องกัน หวังว่าจะได้มาสัก 5-6 อันนะ จากที่ผมเห็นไปนะน่าจะเกิน10นะครับ น่าจะเกิน10นะ เกินปะ โอเคประมาณ15 skill นะ ถือว่าดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่เดี๋ยวค่อย รอก่อนแล้วกันครับเพราะตอนนี้ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวค่อยไปใส่ตอนเวลเยอะกว่านี้แล้วกัน คือผมใส่ไปยังไงก็ไม่ได้เล่นไง ปล่อยไปก่อน โอเคแล้วตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับที่สุ่มไป ใครมีเพชรก็ แล้วตัวยังไม่มีอ่ะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับซื้อไปเลยนะครับ อย่างน้อยมันก็คุ้มนะ ลดให้เราได้ตั้ง 4,000 เม็ดเลย แต่จะเก็บไว้ทำร่าง master ก็ได้นะครับถ้าตัวใครเยอะแล้วอะ ID หลักผมก็ยังไม่มีร่าง master สักตัว เพราะว่าไอเหรียญเนี้ยมันหายาก เหรียญพีบับอะหายากมาก ผมทำได้แค่2ตัวเอง โอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย